เข้ามากดไลค์กดแชร์
ก็มีคนที่ออกมา อัดพรรคก้าวไกล เยอะนะ เพราะว่าเขาชนะการเลือกตั้งทุกคนก็ไปไง พุ่งเป้าไปที่พรรคก้าวไกลและคุณพิธาคุณวิโรจน์โดยเฉพาะคุณมัลลิกาหรือคุณติ่ง คนนี้ก็อดีตนักข่าวเก่าแกก็ออกมาซัด พิธาซัดวิโรจน์อย่างเต็มเหนียว นะก็ใครชอบก็ไปดูนะที่ TikTok ของคุณมาริกาหรือคุณติ่งนะ ปากแกแซ่บสุดๆผมก็ไปนั่งฟังนะแกก็พูดมันดีนะแต่ว่าเขาก็อัดพรรคก้าวไกลหนัก นะก็จะเห็นมีคนเข้าไปด่าเยอะแยะมากมายด้อมส้มก็บอกว่าสอบตก นะสอบตกไม่ยอมรับความพ่ายแพ้บ้างอะไรบ้างนะ หลายอย่างแต่ว่ามาริกาเธอก็ นะ ไม่กลัวแกก็วิพากษ์วิจารณ์พรรคก้าวไกลอย่างรุนแรงหลายเรื่อง ว่าทำนองว่านโยบายพวกนี้ไม่น่าทำได้300นโยบายไม่น่าทำได้ ประชาชนเลือกมาเพราะเบื่อนายกพลเอกประยุทธ์อันนี้เรื่องจริงครับ นะทุกคนในประเทศไทยเบื่อหมดครับเพราะอะไร 8-9 ปีเนี่ยมันเหมือนไม่มีอะไรดีขึ้น แล้วก็บอกว่าคนที่เลือกพรรคก้าวไกลเพราะชอบนโยบาย300นโยบายแต่ยังทำไม่ได้แม้แต่นโยบายเดียวก็ฝากคุณมาริกาว่าเขายังไม่ได้เป็นรัฐบาลเลยให้โอกาสเขาหน่อยนะครับคุณติ่ง นะ ฝากคุณติ่งว่าให้โอกาสพิธาหน่อยตอนนี้ยังไม่ได้เป็นสสเลย กกต.ยังไม่ รับรองสสยังไม่ได้เป็น แคนดิเดตนายกยังไม่เป็นอะไรเลย เพราะฉะนั้นคุณติ่งให้โอกาสก้าวไกลหน่อยเพราะว่าประชาชนให้โอกาสประชาธิปัตย์มานานแล้ว สมัยก่อนคนกรุงเทพเลือกประชาธิปัตย์เกือบหมดครับแต่ตอนนี้คนกรุงเทพ นะไม่เอาประชาธิปัตย์เลยก็ฝากคุณมาริกานะว่าคุณมาริกาอยู่ประชาธิปัตย์ก็ลองไปถามหัวหน้าพรรค ไปประชุมพรรคดูว่าทำไมคนกรุงเทพไม่เอาประชาธิปัตย์ นะครับเพราะฉะนั้นประชาธิปัตย์ต้องเปลี่ยนแปลงถ้าคิดแบบเดิมนะวาทกรรมแบบเดิมอาศัยกินบุญเก่าพรรคเก่าแก่จบแล้ว การเลือกตั้ง2ครั้งที่ผ่านมาในปี 2562 และในปี 2516 ปรากฏประชาธิปัตย์ นะครับประชาธิปัตย์ไม่ได้สสแม้แต่คนเดียวคือสูญพันธุ์ในกรุงเทพ2สมัยติดกันคนใต้ก็เลือกน้อยลง นะครับเพราะฉะนั้นฝากคุณมาริกาหรือคุณติ่งก็ลองไปดูซิว่าเฮ้ยบ้านตัวเอง หรือแม้กระทั่งตัวคุณมาริกาเองเนี่ยเป็นสสสอบตกเนี่ยมันมีอะไรที่ต้องปรับปรุงแก้ไขหรือเปล่า นะหรือมีอะไรที่ต้องขอโทษประชาชนไหมหรือต้องปรับวิธีคิด นะคำพูดวาทกรรมต้องสร้างสรรค์ไหมต้องไม่ไป แซะคนนั้นคนนี้หรือไม่อย่างไรอันนี้ผมฝากนะครับฝากคุณมาริกาเพราะปี62ผมเคยไปเลือกประชาธิปัตย์ ถ้าผมจำไม่ผิดตอนนั้นรู้สึกไอติมจะลงในนามประชาธิปัตย์ผมไปเลือกนะถ้าจำผิดต้องขอโทษได้แต่ไอติมไม่ได้ นะแต่สมัยล่าสุดผมไปเลือกพรรค ก้าวไกลแต่ก่อนหน้านั้นผมเคยเลือกพรรคเพื่อไทยแล้วผมก็เปลี่ยนมาเลือกประชาธิปัตย์ไอติมในเขตบางกะปิและล่าสุดผมก็เลือก ก้าวไกล ดังนั้นฝากคุณติ่งมัลลิกานะครับที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์วิโรจน์ อะไรก็พิธาเนี่ยในการชนะเลือกตั้งแบบชนิดที่เรียกส้มทั้งกรุงเทพมหานครเนี่ย ต้องกลับไปดูพรรคตัวเองว่าทำไมสูญพันธุ์ ก็แสดงว่าความนิยมในพรรคเนี่ยมันน้อยลดลงประชาชนไม่ชอบเลยสูญพันธุ์แม้กระทั่งคุณติ่งก็สูญพันธุ์ไปด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้ เขาเรียกอะไรคุณติ่งรู้ทุกเรื่องรู้ของทุกพรรคการเมืองแต่คุณติ่งอย่าลืมพูดถึงพรรคตัวเองด้วยว่าทำไมประชาธิปัตย์สูญพันธุ์ในกรุงเทพ เอาเรื่องตัวเองด้วยนะวิพากษ์วิจารณ์พรรคอื่นเสร็จแล้วก็ลองมาดูพรรคตัวเองด้วยว่ามันมีอะไรจะต้องแก้ไขไหมเพราะถ้าคิดเหมือนเดิมทำแบบเดิมสมัยหน้าอีก4 ปีข้างหน้าผมเชื่อว่าคนกรุงเทพก็ไม่เลือกประชาธิปัตย์ผมเองเคยเลือกประชาธิปัตย์มาก่อนนี่เปิดใจ นะครับ นะเพราะคุณติ่งเนี่ยเป็นคนเก่งนะจบปริญญาเอกนะด็อกเตอร์นะเวลาจะพูดอะไรต้องคิด นะครับแล้วก็บอกว่าคนเลือกพิธาเพราะว่าเป็นคนรูปหล่อพูดจาสุภาพ อะไรต่างๆอะไรต่างๆนะครับ นะให้โอกาส พรรคก้าวไกลได้บริหารประเทศแล้วก็คุณติ่งบอกว่าพี่สรยุทธ์ นะเชิญแต่วิโรจน์เชิญแต่พิธาทำไมไม่เชิญมาริกาบ้าง นะ คือการที่รายการต่างๆก็จะเชิญใครไปออกรายการเขาต้องดูแล้วเนี่ย มันมีประโยชน์ต่อประชาชน ถ้าเชิญแล้วมันไม่มีประโยชน์ต่อประชาชนพี่สรยุทธ์จะเชิญไหมครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นก็คุณติ่งก็ต้องพูดจาหรืออะไรต่างๆที่ดูแล้วประชาชนได้ประโยชน์เดี๋ยว ประเด็นที่อยู่ในความสนใจของพี่น้องประชาชนในวันนี้คือประเด็นเรื่อง ITV นะเป็นสื่อหรือไม่ ก็มีกระบวนการในการมีนักการเมืองอยู่เบื้องหลังมีนักร้องอาชีพรับจ้างร้องเรียนร้องทุกข์ใส่ร้ายพรรคก้าวไกล ITV ไม่ได้เป็นสื่อนะครับ ไม่ได้เป็นสถานีโทรทัศน์เพราะว่าโดนยกเลิกสัญญาตั้งแต่ปี 50 โดยสปน.หรือสำนักปลัดนายสำนักปลัดนายกรัฐมนตรียกเลิกสัญญาแล้ว อุปกรณ์เครื่องถ่ายทำในถ่ายทำทีวีทั้งหมด กล้องรถอะไรต่างส่งไปให้ไทย PBS หมดแล้วอันนี้คือเรื่องจริงที่พี่น้องประชาชนเขาทราบดีแต่นักร้องบางคนมันไปบิดเบือนหรือเปล่า ผมไม่อยากจะไปบอกนะครับว่าเป็นนักร้องคนไหน เราไม่อยากจะไปเอ่ยชื่อมันเพราะมันจะเป็นเสนียดจังไรแก่ปากจริงไหมครับพี่น้องครับนะนักร้องบางคนมันอยู่ในแวดวงการเมืองมานานรับจ้างทุกพรรคสมัยก่อนมันก็รับจ้างพรรคฝ่ายรัฐบาลต่อมาก็รับจ้างฝ่ายค้านวนไปวนมานักร้องที่บิดเบือนความจริงบางคนบางท่านซึ่งผมไม่บอกว่ามันเป็นใครมันก็ได้ทั้งรถทั้งเงินทั้งอะไรต่าง ร้องแล้วรวย ยิ่งร้องยิ่งรวยทุกวันนี้มันร้องกันแทบจะทุกวันเลย นะวันนี้เอาเอกสารไปเติมวันนี้เอาเอกสารไปเติม นะครับนักร้องมันให้สัมภาษณ์แล้วก็แจ้งหมายข่าวนักข่าวก็ไปตามมัน มันไปที่ไหนก็ตามหลักฐานที่ เอาไปเติมเนี่ยนักร้องพวกนี้มันเป็นเอกหลักฐานเท็จหรือเปล่าเช่น ร่างงบการเงิน นะร่าง รายงานเกี่ยวกับเรื่องการเงินและบัญชีเป็นแค่ร่างนะ ยังไม่ได้ผ่านการตรวจสอบจากผู้สอบบัญชีมันก็เอาไปยื่นต่อกกต.เพื่อจะเล่นงานพิธา นะครับ นะก็แสดงให้เห็นว่าบางคนจบบัญชีมีความรู้เป็นอย่างดีเอาร่างงบการเงินร่างเอกสารที่ยังไม่ได้มีการรับรองจาก ITV เอาไปร้องเรียนเล่นงานพิธา ว่า ITV มีการลงทุนเกี่ยวกับเรื่องการโฆษณาและไตรมาส 2จะมีการรับรู้รายได้มันเป็นเรื่องโกหกและตอแหล มันรู้อยู่แก่ใจมันก็ยังเอาหลักฐานพยานหลักฐานเท็จไปยื่นต่อคณะกรรมการการเลือกตั้ง โทษจำคุก 7 ถึง 10 ปี นะครับขั้นต่ำ7นะครับสูงสุด10 ปีเพิกถอนสิทธิการเลือกตั้ง20 ปี ผมอยากให้นักร้องบางคนบางท่านเฉพาะที่เอาหลักฐานเท็จไปยื่นกับกกต.ติดคุกติดตารางครับ และมันยื่น7 ครั้งก็70 ปีนะครับ เพราะมาตรา143เนี่ยของกฎหมายเลือกตั้งสสเนี่ยนะครับนะมาตรา143หรือ34อะไรคิดว่า143เนี่ยจำคุกขั้นต่ำ7สูงสุด10ร้อง1ครั้งก็10 ปี2ครั้งก็10 7ร้อง7ครั้งติดคุก70 ปี ผมอยากให้บุคคลที่เอาเอกสารเท็จไปยื่นกกต.เนี่ยใครก็ผมไม่ได้บอกว่าเป็นใครนะ ไปบอกไปเดี๋ยวมันก็ฟ้องอีกนะครับเพราะไอ้พวกนี้มันใจแคบ นะใจแคบมากใจมันแคบกว่าหำมดเอางี้แล้วกัน นะครับเพราะฉะนั้นก็บอกไว้นะพวกนี้ต้องติดคุกติดตารางครับ และก็บริษัท ITV ก็ติดตามรายงานข่าวเมื่อวานนี้ผมให้สัมภาษณ์สถานีโทรทัศน์ไปทั้งหมด3ช่อง เมื่อวานไปขึ้นศาลที่ศาลแพ่งธนบุรีก็นะให้สัมภาษณ์สถานีโทรทัศน์ไป3ช่อง นะครับเขาก็ไปสัมภาษณ์ที่ศาลแต่ว่าไปนั่งข้างนอกที่ร้านกาแฟ ขออนุญาตเรียนอย่างนี้ครับ ขออนุญาตเรียนนะ ITV ตอนนี้แปลกๆนะเอกสารเป็นฉบับร่างเกี่ยวกับเรื่องงบการเงินเอาไปขึ้นเปิดเผยในเว็บไซต์ของตัวเองแปลกๆนะ มันแปลกนะเอกสารยังไม่ได้มีการสอบทานนะแต่ดันเอาไปเปิดเผยเอกสารภายใน แล้วก็ยังเขียนนะฮะ Draft for internal use เอกสารที่ร่างยังไม่ตรวจสอบแต่เอาไปโพสต์ไว้ใน Facebook ตัวเองในเว็บไซต์ตัวเอง แปลกนะหลังจากนั้นก็มีนักร้องคนหนึ่งไปเอาเอกสารฉบับร่างไปยื่นกับคณะกรรมการการเลือกตั้ง หลายคนตั้งคำถามเฮ้ยแบ่งหน้าที่กันทำหรือเปล่า เราเอาเอกสารที่เขียนว่าจะมีการลงทุนเกี่ยวกับเรื่องสื่อ แล้วก็จะมีการรับรู้รายได้เอาไปโพสต์ไว้ในเว็บไซต์หลังจากนั้นก็มีนักร้อง งัด เอาเอกสารเนี่ยไปเป็นหลักฐานไปยื่นกกต.เหมือนแบ่งหน้าที่กันทำหรือเปล่า ต้องการที่จะสกัดกั้นพิธาหรือเปล่าต้องการที่จะปลุกผีไอทีวีหรือเปล่าทั้งที่ไอทีวีนั้นโดนยกเลิกสัญญาไม่มีสิทธิ์ถ่ายทอดสด ไม่มีสิทธิ์ถ่ายทอดโทรทัศน์ ไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือในการถ่ายทอดกล้องเกิ้งต่างๆไม่มีแล้ว สถานีอะไรต่างๆไม่มีโอนไปไทยพีบีเอสแล้วลูกจ้างก็เลิกจ้างแล้วไม่มีทั้งสถานที่ไม่มีทั้งพนักงาน ไม่มีทั้งอุปกรณ์แล้วมันจะไปถ่ายทอดได้อย่างไร นะเอาส้นเท้าคิด นะเอาส้นเท้าคิดก็รู้แล้ว ว่ามันไม่ใช่สื่อ การยื่นงบการเงินที่ผ่านมาตั้งแต่ปีเท่าไหร่50หรือเท่าไหร่ผมจำไม่ได้แล้วประมาณ50นะ16 17 16 ปีอ่ะ เขาก็ยื่นงบทุกปีทุกปีมาว่าเป็นไง ปิดกิจการไม่ได้ดำเนินการนะ ปิดกิจการไม่ได้ดำเนินการพอมาปีหลังๆใกล้ๆจะมีการเลือกตั้งและช่วงหลังปี66นี่พอพิธาจะได้เป็นนายกกลายเป็นเขียนว่าอะไรทำธุรกิจสื่อ นะ สื่อโฆษณาอะไรต่างๆระยะหลังนี่มันก็เริ่มแบบดูมันก็มีอะไรแปลกๆจนทำให้เขาตั้งคำถามว่าเป็นการยื่น งบการเงินอันเป็นเท็จหรือเปล่า ใบปะหน้าบอกว่าอะไรทำธุรกิจสื่อโฆษณาข้างในบอก ไม่มีรายได้จากสื่อ มีรายได้จากการลงทุนและดอกเบี้ยรับก็หมายความว่ามัน นะก็คือมันไม่ได้ทำธุรกิจสื่อแต่ข้างหน้าใบป่าหน้าบอกว่าสื่อโฆษณา เพื่อที่จะให้นักร้องเนี่ยไปถ่ายเอกสารจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้าหรือกลต.แล้วเอาไปยื่นให้กับกกต.เพื่อที่จะ ดำเนินคดีกับพิธาจะได้หยุดปฏิบัติหน้าที่เป็นสสก็ไม่ได้เป็นนายกก็ไม่ได้สวจะได้ไม่ต้องยกมืออย่างนั้นใช่หรือเปล่าพี่น้องประชาชนก็สงสัย ก็ในเมื่อ ITV เนี่ยโดนยกเลิกสัญญาไปแล้ว ไม่มีใบอนุญาตต่างๆที่จะไป ออกอากาศต่างๆลูกจ้างก็เลิกจ้างไปแล้วไม่มีคนงานแล้ว นะสำนักงานก็ไม่มีแล้วต้องไปอาศัยคนอื่นก็อยู่แล้ว อุปกรณ์กล้องเกิ้งสำหรับถ่ายทำก็โอนไปให้ไทย PBS หมดแล้ว แล้วมันจะเป็นสื่อได้อย่างไรครับ นะแล้วการไปทำใบปะหน้าว่าทำธุรกิจ สื่อโฆษณา มันก็เป็นการบิดเบือนความจริงเป็นความเท็จหรือไม่เพราะฉะนั้นก็ฝากคนที่เกี่ยวข้องนะไม่ว่าจะเป็นผู้ถือหุ้นหรืออะไรต่างๆช่วยไปแจ้งตำรวจ หรือไปแจ้งกรมพัฒน์ ไปแจ้งกลต.นะครับให้ทำการตรวจสอบดูซิว่ามันเป็นความเท็จไหม